สุดยอดซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่ที่มีเอกลักษณ์เป็นการนำเสนอเนื้อหาที่รุนแรงแบบ สิบแปด บวก ทั้งเรื่องเพศ การใช้ภาษา รวมไปถึงความรุนแรงอันเป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับความนิยมมากๆในเวลานี้ ก็คงจะหนีไม่พ้น The Boys ที่ความลุ้นระทึกในการชมซีรีส์เรื่องนี้ มันทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกหลายเท่าตัว และจุดเด่นอย่างความรุนแรงนี่แหละ ที่ทำให้ตัวซีรีส์เอง มีฉากการฆ่าสยองสยองปรากฏออกมาเต็มไปหมด นั่นเลยทำให้ในวันนี้ เราเลยอยากจะพามาดูว่าในซีรีส์ The Boys ทั้งสามซีซั่นจะมีฉากการตายสุดสยองฉากไหนปรากฏออกมาบ้าง และมันจะโหดสมคำร่ำลือ แบบที่หลายๆคนเคยพูดถึงมากแค่ไหน โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของซีรีส์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ โฮมแลนเดอร์กระซวกหน้าอกโจร ในช่วงภารกิจหลายๆตอนของซีซั่นนี้ เราจะได้เห็นว่าโฮมแลนเดอร์จะจับคู่กับควีนเมฟไปทำงานด้วยกันบ่อยมากๆ ซึ่งภารกิจง่ายๆที่พวกเขาต้องเข้าไปทำ อย่างการจัดการโจรคนหนึ่งที่กำลังก่อความวุ่นวายอยู่ในตึกที่กำลังก่อสร้าง แม้ว่าควีนเมฟและโฮมแลนเดอร์จะสามารถเข้าไปจัดการตัวของโจรคนนั้นได้แบบง่ายๆ เพราะยังไงเหยื่อคนนี้ก็ไม่มีทางสู้อยู่แล้ว แต่โฮมแลนเดอร์ก็เลือกที่จะใช้วิธีสุดซาดิสของตัวเอง เข้าไปกระซวกหน้าอกของโจรคนนั้นแบบเลือดเย็น จนเหยื่อขาดใจตายไปแบบช้าๆ เพียงเพราะโฮมแลนเดอร์อยากจะระบายอารมณ์ความสะใจของตัวเองก็เท่านั้น และนี่ก็เป็นแค่ฉากการฆ่าของโฮมแลนเดอร์แบบเบาๆ ที่จะค่อยๆไต่ระดับความโหดไปเรื่อยๆแน่นอนในอนาคต กลุ่มโจรถูกคิมิโกะฆาตกรรมหมู่ เรียกได้ว่าช่วงแรกที่คิมิโกะปรากฏตัวออกมา เธอก็ค่อนข้างที่จะมีฉากโหดๆเผยออกมาเยอะมากๆ ปรากฏว่านี่คือตัวละครสัตว์ร้ายที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ซึ่งในช่วงแรกๆที่ฮิวอี้และเฟรนชีเข้าไปพบกับคิมิโกะที่ถูกพวกโจรกลุ่มหนึ่งจับตัวเอาไว้ เราก็จะได้เห็นฉากการฆาตกรรมหมู่ด้วยมือเปล่าที่โหดมากๆ เพราะคิมิโกะทั้งวิ่งเข้าไปควักลูกตา พร้อมกับทะลวงไส้พวกโจรไม่หยุดต่อด้วยการกระทืบซ้ำจนอวัยวะพวกมันกระจุยกระจายออกมา และมันก็โหดขนาดที่โจรคนหนึ่ง ยอมชิงยิงตัวเองตายเพราะไม่อยากโดนคิมิโกะเข้ามาฆ่า ซึ่งนี่ก็เป็นแค่เหตุการณ์แรกๆที่คิมิโกะได้โชว์ความโหดของเธอออกมาเท่านั้น เพราะมันจะยังมีฉากที่เธอได้เข้าไปฆ่าศัตรูแบบซาดิสอีกเยอะมากๆในซีซั่นต่อๆไป แมเดลิน สตีเวลถูกโฮมแลนเดอร์ยิงเลเซอร์อัดเข้าหน้า แม้ว่าตัวเมเดลินจะเป็นคนที่โฮมแลนเดอร์ยอมทุกอย่าง ชนิดที่ว่าอาจจะตกเป็นทาสการควบคุมของเธอมาตลอดทั้งซีซั่น แต่ในช่วงท้ายของเหตุการณ์ในซีซั่นแรก เราก็จะได้พบว่าตัวโฮมแลนเดอร์นั้นก็คือคนเลือดเย็น ที่ฆ่าทุกคนที่ขัดขวางเขาได้แบบไม่คิดอะไรได้ง่ายๆ โดยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่บูเชอร์บุกเข้าไปจับตัวของเมเดลินมัดไว้กับระเบิด เพื่อหวังจะหาช่องทางในการขู่โฮมแลนเดอร์ แต่ตัวโฮมแลนเดอร์นั้นก็กลับเลือกที่จะไม่ช่วยเหลือเมเดลิน และดันเลือกที่จะพลิกเกมด้วยการเข้าไปฆ่าเธอซะเลย เพื่อชิงความได้เปรียบกลับมาเป็นของตัวเองอีกรอบ แถมวิธีการฆ่าก็ยังโหดจนผู้ชมหวาดเสียวอีกด้วย เพราะโฮมแลนเดอร์นั้นตัดสินใจที่จะเอาเลเซอร์จากตาตัวเอง ไปยิงเข้าหน้าของเมเดลินแบบจ่อๆ จนสมองและอวัยวะภายในนั้นไหม้เละคาที่ ส่วนผิวหนังชั้นนอกก็ยังสุกเกรียมอีกต่างหาก เรียกได้ว่าถ้าโฮมแลนเดอร์กล้าที่จะฆ่าตัวละครนี้แล้ว มันก็คงจะไม่มีใครที่เขาจะไม่กล้าฆ่าในโลกนี้อีกต่อไป เมสเมอร์ถูกบูเชอร์จับหัวไปโขกอ่างล้างหน้า ในช่วงท้ายๆของซีซั่นแรก เราจะได้พบกับอดีตซุปชื่อดังอย่างเมสเมอร์ที่เข้ามาช่วยทีมของบูเชอร์ในการสืบค้นประวัติของคิมิโกะผ่านพลังของตัวเมสเมอร์เองที่สามารถสัมผัสร่างของใครก็ได้ เพื่อสืบค้นข้อมูลในจิตใจของคนคนนั้น แต่ในท้ายที่สุดเมสเมอร์ก็ดันตัดสินใจหักหลังบูเชอร์และแอบเข้าไปช่วยโฮมแลนเดอร์ก่อนที่จะหนีออกมาคนเดียว แต่หลังจากนั้นไม่นานบูเชอร์ก็สามารถตามตัวเขาเจอจนได้ ก่อนจะเข้าไปกระทืบจนเละต่อในห้องน้ำแต่ในจังหวะที่เมสเมอร์ดันไปสัมผัสกับตัวของบูเชอร์จนล่วงรู้ประวัติอันน่าขมขื่นที่ซ่อนอยู่ในตัวของบูเชอร์เอง ทางบูเชอร์ก็ยิ่งอารมณ์เสียหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกจนน็อตหลุด จับหัวของเมสเมอร์มาโขกอ่างล้างหน้าจนเละชนิดที่ว่าหน้าของซุปคนนี้แทบจะถูกบี้จนไม่เหลือซากจนเรารับรู้ได้ทันทีว่าใบหน้าของเขามันไม่เหลือเค้าโครงเดิมอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ของวอร์ดถูกซุปเด็กปล่อยลำแสงยิงจนกระจุย เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่บูเชอร์และ เอ็ม เอ็ม ตัดสินใจเข้าไปสืบหาข้อมูลของการสร้างพวกซุปในสำนักงานลับของวอร์ดก่อนจะได้พบว่าพวกเลวระยำพวกนี้ มันได้ทำการแอบเอาเด็กมาทดลองให้กลายเป็นซุปตั้งแต่ยังเป็นทารก กระทั่งจู่ๆเจ้าหน้าที่ของวอร์ดก็ดันเข้ามาในห้องทดลองพร้อมกับอาวุธครบมือบูเชอร์จึงตัดสินใจคว้าเด็กทารกคนหนึ่งที่มีพลังลำแสงบนตาคล้ายๆกับโฮมแลนเดอร์มายิงเจ้าหน้าที่พวกนั้นจนร่างขาดครึ่งแบบกระเด็นไปคนละทางส่วนเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายที่ดูเหมือนจะรอดแล้วก็ยังถูกลำแสงยิงไปตัดหัวจนขาดอยู่ดีและแม้ว่าฉากนี้มันจะโหดสุดๆแต่มันก็ได้กลายไปเป็นฉาก iconic ของบูเชอร์ที่ผู้ชมจะต้องนึกถึงบ่อยที่สุดไปซะแล้ว ผู้ก่อการร้ายถูกโฮมแลนเดอร์ฆาตกรรมหมู่ ฉากนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่โฮมแลนเดอร์สุดยอดซุปที่เลวที่สุดตลอดกาลถูกส่งตัวไปทำภารกิจจัดการผู้ก่อการร้ายแทนเหล่าทหารอเมริกาที่บุกไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อที่ทหารนั้นจะได้ปลอดภัยและไม่ต้องไปเสี่ยงตายซึ่งถ้าเป็นภารกิจแบบนี้ฮีโร่ที่มีพลังใกล้เคียงกันอย่างซูเปอร์แมนก็คงจะแค่เหาะเข้าไปต่อยผู้ก่อการร้ายจนน่วมและปล่อยให้ทหารเข้ามาเคลียร์แล้วแต่สำหรับโฮมแลนเดอร์นั้นนั่นมันจะไม่ใช่วิธีที่เขาเลือกแน่นอนเพราะฮีโร่สุดโฉดคนนี้ได้ตัดสินใจเดินเข้าไปและค่อยๆใช้ตาเลเซอร์ของตัวเองยิงไปที่ผู้ก่อการร้ายจนตัวขาดกระจุยเฉือนอวัยวะของแต่ละคนออกมาเรื่อยๆแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรและต่อจะให้มีเหยื่อคนหนึ่งถูกตัดขาออกไปแล้วแต่โฮมแลนเดอร์ก็ยังเดินเข้าไปเหยียบหัวซ้ำจนเละอีกด้วยเรียกได้ว่านี่เป็นฉากการฆาตกรรมหมู่ที่โหดมากที่สุดฉากหนึ่งแล้วเราก็ไม่อยากจะนึกเลยว่าคนที่เข้าไปเก็บกวาดศพพวกนั้นจะต้องเจอกับความน่าสยดสยองอะไรบ้างในที่เกิดเหตุ ลุงเจ้าของห้องพักถูกป๊อปคลอนั่งทับ ถือว่าเป็นการตายที่น่าหดหู่ไม่น้อยเลยสำหรับคนที่กำลังจะขึ้นสวรรค์อยู่แล้วอย่างคุณลุงเจ้าของห้องพักที่บังเอิญดวงซวยเผลอหลงเสน่ห์ของฮีโร่สาวพลังกระดูกอย่างป๊อปคลอที่ชักชวนให้เขาเข้าไปมีเซ็กด้วยกันในห้องแต่ลุงนั้นก็ไม่มีทางรู้ตัวเลยว่าทางป๊อปคลอนั้นเพิ่งจะเสพสารคอมเพาวีเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วในจังหวะที่ลุงกำลังถูกป๊อปคลอนั่งทับและกำลังฟินชนิดที่ว่ากำลังจะขึ้นสวรรค์แล้วเขาจึงถูกฮีโร่สาวคนนี้ที่กำลังคึกจากพลังแบบเต็มสูบเผลอออกแรงนั่งทับหัวไปแบบเต็มๆจนหัวแบะออกมาชนิดที่ว่าไม่เหลือเค้าโครงหน้าเดิมให้จำได้เลยแม้แต่นิดส่วนพวกทีมของบูเชอร์ที่กำลังส่องกล้องวงจรปิดอยู่ก็ทำได้แค่มองเฉยๆเพราะยังไงพวกเขาก็วิ่งเข้ามาช่วยไม่ได้แล้ว Translucent ถูกฮิวอี้กดปุ่มระเบิดใส่ Translucent คือฮีโร่พลังล่องหนที่มีผลมาจากการที่ผิวหนังเป็นลักษณะโปร่งแสง แถมยังทนทานต่อการโจมตีของอาวุธทุกชนิดอีกด้วย แต่เขาก็กลับเป็นพวกบ้ากาม ที่ชอบแอบล่องหนเข้าไปดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยๆ และการเข้ามามีบทบาทในช่วง episode แรกๆก็ส่งผลให้ Translucent ตกเป็นเป้าหมายของบูเชอร์ที่กำลังกล่อมฮิวอี้มาร่วมทีมทันที ซึ่งหลังจากการต่อสู้อันดุเดือด Translucent ก็ได้พลาดท่าโดนจับจุดอ่อนได้ว่าแพ้ไฟฟ้า ส่งผลให้เขาถูกบูเชอร์จับมาขังเอาไว้ได้ เพื่อที่จะได้ตามหาจุดอ่อนไปเรื่อยๆ จนในที่สุด Translucent ก็พลาดท่าถูกฝังระเบิดเอาไว้ในทวารหนักเพราะทีมของบูเชอร์จับจุดอ่อนได้ว่าพวกซุปบางคน สามารถถูกทำลายอวัยวะจากภายในได้ โดยระเบิดจะมีรีโมทควบคุมอยู่ข้างนอก แถมระเบิดนั้นหากมีใครพยายามเอาออก มันก็จะระเบิดเองได้อีก และแม้ว่าตัว Translucent จะสามารถกล่อมให้ฮิวอี้ปล่อยเขาออกมาได้แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วฮิวอี้ก็ตัดสินใจกดปุ่มรีโมทจนร่างของ Translucent กระจุยออกมาเป็นชิ้นๆ ชนิดที่ว่าหาเศษชิ้นส่วนมาประกอบคืนไม่ได้แน่ๆ และมันก็เป็นฉากฉากแรกที่เราได้เห็นพวกซุปตายแบบน่าสยดสยองขนาดนี้ โรบินวอร์ดถูกเอเทรนวิ่งชน หนึ่งในการตายช่วงแรกๆของซีรีส์ที่สำคัญ แถมยังทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจตั้งแต่แรกเห็นทันที เพราะตัวละครนี้คือคนรักของตัวละครอย่างฮิวีซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปดูช่วงต้นๆของ episode ที่หนึ่งแล้วล่ะก็ เราก็จะเห็นได้เลยว่าโรบินก็ถือว่าเป็นคนรักที่นิสัยดี และเข้าใจชีวิตของฮิวีมากๆ ทั้งสองนั้นชอบอะไรคล้ายกัน อย่างการฟังเพลงของบิลลี่โจ แถมยังมีแผนในอนาคตด้วยกันแบบจริงๆจังๆอีกด้วย แต่เพียงแค่ในเสี้ยววินาทีหนึ่งที่โรบินเผลอไปยืนตรงขอบถนน ร่างของเธอก็กลับถูกฮีโร่ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอย่างเอเทรนวิ่งมาชนจนแหลกละเอียด เผยให้เห็นโครงกระดูกและอวัยวะกระจายออกมาอย่างช้าๆ ส่วนมือทั้งสองข้างที่ยังจับอยู่กับตัวของฮิวอี้นั้น ก็ดันยังอยู่ครบต่อหน้าต่อตาของฮิวอี้และผู้ชม ซึ่งฉากนี้ก็ถือว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับตัวฮิวอี้มากๆ รวมไปถึงเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงผู้ชมว่า The Boys นั้นจะมีความรุนแรงแบบจัดเต็มในส่วนที่เหลือแน่นอน ผู้โดยสารบนเครื่องบินตายสยองยกลำเพราะโฮมแลนเดอร์ไม่ยอมช่วย ถือว่าเป็นสุดยอดฉากน่าหดหู่จากซีซั่นที่หนึ่งที่ยากจะลืมลงไปได้จริงๆ โดยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่โฮมแลนเดอร์และควีนเมฟถูกส่งไปทำภารกิจช่วยเหลือผู้คนที่ถูกผู้ก่อการร้ายบุก hijack เครื่องบินโดยสาร โดยในตอนแรกนั้นโฮมแลนเดอร์และควีนเมฟก็สามารถจัดการผู้ก่อการร้ายได้แบบไม่เหนือบ่ากว่าแรงอยู่แล้ว ผู้โดยสารบนเครื่องบินจึงรู้สึกดีใจมากๆที่สองฮีโร่ได้เข้ามาช่วยพวกเขาให้รอดชีวิตไปได้ แต่สุดท้ายมันก็ดันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เนื่องจากผู้ก่อการร้ายนั้นมันดันไปยิงนักบินตาย ส่วนโฮมแลนเดอร์ก็ดันไปยิงเลเซอร์ทำลายห้องคนขับไปอีก จนมีแนวโน้มว่าจะตกในเวลาอีกไม่นาน และแม้เขาจะมีพลังมากมาย แต่ก็คงจะช่วยไม่ไหวกับเวลาที่จำกัด เขาจึงตัดสินใจที่จะทิ้งผู้คนให้อยู่ในเครื่องต่อไป และพาควีนเมฟที่เหาะไม่ได้ออกมาแค่คนเดียวเท่านั้น โดยไม่สนว่าตัวควีนเมฟจะอ้อนวอนขอให้โฮมแลนเดอร์พยายามหาทางช่วยผู้คน หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือเด็กเนื่องจากโฮมแลนเดอร์ก็คงจะคิดว่าเขาไม่มีทางที่จะยอมปล่อยให้เรื่องราวสุดชั่วช้าที่เขาคิดจะทำนี้ ต้องมีเบาะแสหรือพยานหลุดไปได้แน่นอน ท้ายที่สุดเราจึงได้เห็นสภาพอันน่าหดหู่ที่ผู้คนพยายามที่จะหนีตาย ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่มีทางรอด ก่อนที่เครื่องบินจะดิ่งพสุธาลงไป ส่งผลให้มีคนตายในเหตุการณ์นี้เยอะมากๆ ส่วนควีนเมฟก็ทำได้แค่เก็บความรู้สึกผิดครั้งนี้ไปกัดกินใจของตัวเองตลอดชีวิตที่เหลือ ซูซานเรเนอร์โดนระเบิดหัว หนึ่งในฉากการตายสุดโหดที่เรียกได้ว่ามีกลิ่นของการ jump scare หน่อยๆนี้ จะเกิดขึ้นในช่วงต้นๆของซีซั่นซึ่งเป็นตอนที่ทีม The Boys ยังมีสถานะเป็นนักโทษหลบหนีอยู่ และหนทางเดียวที่พวกเขาจะมีโอกาสรอดไปได้ ก็คือการเข้าไปติดต่อกับซูซานเรเนอร์ เอฟ บี ไอ ที่คอยช่วยทีมของบูเชอร์มาตลอด เฟรนชี เอ็ม เอ็ม และฮิวอีจึงแอบติดต่อไปหาเธอเพื่อหาทางรอดขั้นต่อไปทันที แต่จู่ๆในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ หัวของซูซานก็ดันระเบิดออกมาจนเละในจังหวะที่ผู้ชมและทีม The Boys ไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำและในตอนช่วงนั้นก็ยังแทบจะไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรที่ทำแบบนี้คือใคร เขาเป็นซุปใน The Seven หรือไม่ หรือเป็นแค่พวกซุปนอกระบบ ซึ่งกว่าจะรู้ว่าคนที่ทำแบบนี้คือวิกตอเรียนิวแมนเหล่าตัวละครก็แทบจะประสาทกินไปทั้งซีซั่นแล้ว เคนจิมิยาชิโร่ถูกสตรอมฟอนหักมือแล้วบีบคอ เรียกได้ว่าชีวิตของคิมิโกะมันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดดราม่าและความน่าสงสารจริงๆ เพราะแม้ว่าเธอจะอุตส่าห์ได้พบกับน้องชายอย่างเคนจิที่มีพลังในการเคลื่อนย้ายสิ่งของแล้ว แต่ในจังหวะนั้นมันก็ดันเป็นช่วงที่พวกซุปรวมไปถึงสมาชิกคนใหม่อย่างสตรอมฟอนกำลังออกมาตามล่าทีม The Boys พอดี และในที่สุดเคนจิพร้อมกับคิมิโกะก็โดนไล่กวดเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ส่งผลให้มีคนบริสุทธิ์เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากจากฝีมือของสตรอมฟอนทันที เคนจิที่ไม่อยากให้พี่สาวของตัวเองต้องมาโดนไล่ล่าไปด้วย จึงตัดสินใจเข้าไปสู้กับสตรอมฟอนก่อนจะพลาดท่าโดนหักมือแบบสดๆ จนกระดูกแหวกออกมา ส่งผลให้เขาไม่สามารถใช้พลังจากมือได้ และยังโดนสตรอมฟอนบีบคออย่างเลือดเย็นต่อหน้าคิมิโกะ นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในการตายที่น่าหดหู่ครั้งหนึ่งของซีซั่นเลย พวกมาเฟียถูกคิมิโกะกระชากหนังหน้า ในช่วงที่คิมิโกะกำลังสะเทือนใจจากความตายของเคนจิ จู่ๆเธอก็ตัดสินใจ รับงานตระเวนไล่ฆ่าพวกอาชญากรแบบไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น และความซวยมันก็ดันไปตกอยู่กับพวกมาเฟียสามคนในบาร์แห่งหนึ่ง ที่ดันเข้าไปแหย่เธอ ก่อนจะกลายเป็นเหยื่อดวงซวยแบบไม่ทันที่คาดคิดมาก่อน เพราะมาเฟียคนแรกที่บังอาจเดินเข้ามากวนประสาทคิมิโกะถูกจับถลกหนังหน้าออกมาสดๆจนขาดใจตายคาที่ไปตรงนั้น ส่วนอีกสองคนก็มีชะตากรรมไม่ต่างกัน เพราะอีกคนหนึ่งจะถูกหักกระดูกและหักคอจนเละ ส่วนอีกคนก็ถูกกระบอกปืนปาอัดหน้าเข้าไปเต็มๆ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะพูดได้เต็มปากว่าคิมิโกะคือคนที่ฆ่าเหยื่อได้โหด ไม่แพ้กับตัวละครซุปสุดเลวร้ายอย่างโฮมแลนเดอร์ไปซะอย่างนั้น โฮมแลนเดอร์ฆาตกรรมหมู่ฝูงชนในที่สาธารณะ แม้ว่าฉากนี้จะเป็นแค่ภาพในจินตนาการของโฮมแลนเดอร์เท่านั้น แต่ความหดหู่และความโหดของมันก็เรียกได้ว่าสูงมากๆ จนผู้ชมนั้นตกใจสุดๆแน่นอนในตอนแรก เพราะในฉากที่ฝูงชนกำลังเข้ามาประท้วงโฮมแลนเดอร์ที่หน้าตึก ทางโฮมแลนเดอร์ก็ได้ตัดสินใจ ลงมาประทะคารมกับฝูงชนแบบจัดหนักจัดเต็ม เพราะหวังว่าจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้ แต่กลับกันเขากลับถูกผู้คนรุมด่าแบบเสียหายๆจนความนิยมของเขาแทบพังพินาศลงไปแบบไม่เหลือชิ้นดีโฮมแลนเดอร์ที่ทนไม่ได้แล้วจึงตัดสินใจใช้เลเซอร์จากตาไปยิงใส่ฝูงชนตรงหน้าแบบไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น ซึ่งการที่มีคนมาชุมนุมกันเยอะขนาดนี้ สภาพตรงหน้าก็แทบไม่ต่างอะไรกับสนามรบในยุคโบราณที่มีแต่ซากศพเลยแม้แต่นิด ยังดีที่สุดท้ายเรื่องราวก็ยังเฉลยออกมาว่านี่เป็นเพียงแค่ภาพในจินตนาการของโฮมแลนเดอร์เท่านั้น ผู้ชมหลายๆคนจึงรู้สึกโล่งใจทันทีที่ทางซีรีส์ยังไม่ hardcore ขนาดที่จะเล่าฉากแบบนี้ในเส้นเรื่องจริงๆออกมา โฮมแลนเดอร์บี้หัวคนเพราะมีอารมณ์ทางเพศ หนึ่งในฉากสุดโรคจิตที่หลายๆคนคงจะจำได้ดี ก็คงจะเป็นช่วงที่โฮมแลนเดอร์และสตรอมฟอนต์บุกเข้าไปจัดการโจรมุมตึกที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าโจรแบบนี้ มันไม่มีอะไรจะไปตอบโต้พวกซุปได้อยู่แล้ว แต่จู่ๆโฮมแลนเดอร์และสตรอมฟอนต์ก็ดันเล้าโลมกันไปมาด้วยการลูบเป้า จนเมื่อโฮมแลนเดอร์นั้นได้อารมณ์แบบเต็มที่แล้ว เขาก็ได้ตัดสินใจเอามือของตัวเอง ไปดันหัวของโจรคนนั้นจนเละคามุมตึกก่อนที่จะมีเซ็กส์ต่อกับสตรอมฟอนต์ข้างศพเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อตะกี้เลยแม้แต่นิด แลมไลเตอร์เผาตัวเอง ในช่วงที่ฮิววี่ตัดสินใจที่จะเสี่ยงเข้าไปช่วยแอนนี่ในตึก แลมไลเตอร์อดีตสมาชิกของ The Seven ที่ตอนนั้นดูเหมือนจะกลับใจเข้ามาช่วยพวก The Boys แล้ว ก็ได้ตัดสินใจนำทางฮิววี่เข้าไป เนื่องจากเขายังคงจำทางเข้าลับๆของตึกได้ และยังมีลายนิ้วมือที่ยังไม่ถูกลบออกไปจากระบบอยู่ แต่เมื่อทั้งสองเดินขึ้นไปถึงศูนย์บัญชาการของ The Seven แล้ว แลมไลเตอร์ก็ได้ตัดสินใจใช้พลังไฟที่มีเผาตัวเองจนไหม้คาที่เพราะมันคือสิ่งที่เขาอยากจะทำมาตลอด เนื่องจากตั้งแต่ออกจากทีมไป ชีวิตของเขามันก็พังพินาศแถมการได้กลับเข้ามาในตึกมันก็ยิ่งตอกย้ำแผลในจิตใจหลายๆอย่างของเขาเข้าไปอีก ซึ่งทางซีรีส์ก็ดันนำเสนอภาพของคนถูกไฟคลอกออกมาได้อย่างน่าสยดสยองมากๆ จนมันแทบจะไม่ต่างจากภาพโศกนาฏกรรมแบบนี้ในชีวิตจริงเลยแม้แต่นิด คิมิโกะกระชากหัวของลุงดวงซวย ถือว่าเป็นฉากการฆ่าโหดๆตามสไตล์คิมิโกะที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นอีกครั้ง โดยฉากดังกล่าวจะเกิดขึ้นในตอนที่เธอและทีมกำลังรวมตัวกันไปตามหาเบาะแสของเคนจิ กระทั่งคิมิโกะเองก็เดินไปเจอลุงคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกผู้ก่อการร้าย และอาจจะมีเอี่ยวกับแผนชั่วๆในการพาตัวเธอมา เธอจึงไม่รอช้าที่จะเดินเข้าไปชาร์จ และกระชากหัวของลุงคนนั้นออกมาอย่างกับเด็ดผลไม้ออกมาจากต้น ซึ่งภาพที่เราได้เห็นนั้นมันจะเกิดขึ้นไวมากๆ และก็แน่นอนว่าความโหดตามสไตล์ของคิมิโกะมันก็ยังไม่ได้ drop ลงไปเลยแม้แต่นิด Acid Vomit สำลักกรดใส่ตัวเอง ในตอนที่ทีม The Boys บุกเข้าไปในโรงพยาบาลลับที่ Stormfront ใช้เลี้ยงดูพวกซุปเอาไว้ เราจะได้เห็นบรรดาคนไข้ที่มีพลังแปลกๆปรากฏตัวออกมาเยอะมากๆ แต่จะมีคนไข้คนหนึ่งที่ถูกระบุเอาไว้ ว่าเขามีพลังของการใช้กรด จนถูกเรียกว่า Acid Vomit ตามพลังของเขา ซึ่ง Acid Vomit ก็สามารถบุกเข้ามาโจมตีพวก The Boys ในช่วงที่โรงพยาบาลกำลังวุ่นวาย และบรรดาพวกซุปก็ทยอยออกมาไล่ฆ่าคนแบบสยองสุดๆ ซึ่งสถานการณ์นั้นมันก็กดดันจนถึงขนาดที่แลมไลเตอร์ต้องยอมเป็นมิตรกับพวก The Boys แบบชั่วคราวเลยทีเดียว จนคิมิโกะต้องอาสาเข้าไปไล่กระทืบให้ ส่งผลให้ Acid Vomit เกิดการสำลักแบบไม่ได้ตั้งใจเข้าไปใส่หน้าของตัวเขาเอง หน้าของเขาจึงถูกกรดกัดกินจนเละชนิดที่ว่าชวนสยองสำหรับผู้ชมและตัวละครมากๆ และก็แน่นอนว่ากรดที่แรงขนาดนั้น ก็ส่งผลให้เขาตายคาที่ตรงนั้นไปในทันที ดอปเพลเกงเกอร์โดนหักคอ หนึ่งในเหตุการณ์ที่วิปริตที่สุดในซีซั่นนี้ ยังไงเราก็ต้องยกให้กับเหตุการณ์นี้จริงๆ เพราะมันคือตอนที่โฮมแลนเดอร์ตัดสินใจบังคับให้ดอปเพลแกงเกอร์แปลงร่างเป็นเมเดลินมาคอยรอเขาที่บ้านทุกวัน ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะทำกิจกรรมโรคจิตโรคจิตด้วยกันอยู่เสมอ แต่เมื่อดอปเพลแกงเกอร์นั้นเริ่มที่จะไม่สามารถทำให้โฮมแลนเดอร์พอใจได้ เขาจึงเสนอตัวที่จะแปลงร่างเป็นโฮมแลนเดอร์ให้และยังเสนอที่จะใช้ปากสำเร็จความใคร่ให้กับฮีโร่วิปริตคนนี้อีก เพราะเข้าใจว่าโฮมแลนเดอร์อาจจะอยากมีอะไรกับร่างกายที่เหมือนกับตัวเองก็เป็นได้ แต่เขาก็ดันคิดผิดไปซะอย่างนั้น โฮมแลนเดอร์จึงจับดอปเพลแกงเกอร์ที่แปลงร่างเป็นเขาอยู่มาบีบคอจนตาย ซึ่งแม้วิธีการฆ่ามันจะดูธรรมดามากๆ แต่การฆ่าร่างของตัวเองที่กำลังสวมชุดนอนสุดว่าบวิวอยู่นั้น มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความวิปริต แถมฉากนี้มันก็ยังชวนขนหัวลุกไม่น้อยเลย ฉากฆาตกรรมหมู่ในศาล ในช่วงท้ายๆของซีซั่นซึ่งเป็นช่วงที่ดรโจนาตัดสินใจที่จะไปขึ้นให้การบนศาลโดยมีพวก The Seven อยู่ในห้องด้วย ส่วนพวก The Boys ก็จะติดตามข่าวอยู่ที่บ้าน เพราะนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่อาจจะทำให้สถานการณ์ของเรื่องพลิกไปได้เลย แต่จู่ๆหัวของคนในศาลก็ทยอยระเบิดตามกันไปเรื่อยๆ ตั้งแต่คนบนแท่นและดรโจนาลามไปจนถึงช็อคเวฟสมาชิกคนใหม่ของ The Seven ที่เพิ่งเข้ามาในทีมได้ไม่นาน ก่อนที่คนดวงซวยจำนวนมากข้างในห้องห้องนั้น จะทยอยโดนระเบิดหัวไปเรื่อยๆแบบต่อเนื่องจนตัวละครและผู้ชมแทบจะช็อกไปเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะมีคำถามขึ้นมาว่าใครเป็นคนทำ และเมื่อไหร่ฉากฆาตกรรมหมู่สุดวิปริตนี้จะจบลงไปสักที กระทั่งเราจะมารู้ในภายหลังว่านี่มันเป็นฝีมือของวิกตอเรียนิวแมนซึ่งมีพลังจิตสามารถระเบิดส่วนไหนของอวัยวะมนุษย์ก็ได้ และเธอก็จะไม่ใช่ตัวละครฝ่ายดีแบบที่เราคิด โดยในซีซั่นต่อไป ฉากโหดๆของเธอก็จะยังปรากฏออกมาแบบต่อเนื่องแน่นอน ครีมสันคาลเตสถูกโซลเจอร์บอยระเบิดพลังใส่ แม้ว่าคริมสันคาลเตสจะเป็นซุปจากทีม Payback ที่มีพลังเป็นการปล่อยลำแสงกลมๆ ซึ่งสามารถทำให้ร่างของเหยื่อกระจายเป็นชิ้นๆได้ แต่เธอก็ดันเป็นหนึ่งในสมาชิกคนแรกๆที่โซลเจอร์บอยเลือกที่จะตามไปแก้แค้น เนื่องจากเธอคืออดีตคนรักของเขาที่กล้าทรยศ โดยการส่งโซลเจอร์บอยไปให้กับทหารรัสเซีย จนเขาโดนจับไปทดลองอย่างหนัก และได้รับพลังการปล่อยลำแสงสุดโหดที่ใช้ฆ่าใครก็ได้ออกมาจากหน้าอก แถมถ้าหากพวกซุปโดนลำแสงนั้นเข้าไปแต่ไม่ตาย พลังพิเศษของซุปคนนั้นก็จะหายไปอีก และเธอก็คงไม่คิดว่าสิ่งที่ทำมันจะกลับมาเล่นงานเธอซะเอง เพราะเธอได้พลาดท่าถูกบูเชอร์และ เอ็ม เอ็ม จับมัดมือเอาไว้กับเก้าอี้ ก่อนที่โซลเจอร์บอยนั้นจะเข้ามาหาเธอถึงที่ พร้อมทั้งใช้ลำแสงจัดการคริมสันเคาเตสจนตายคาที่ จากนั้นเราจึงได้เห็นว่าศพที่ตายจากพลังลำแสงนั้นจะมีสภาพที่ชวนขนลุกราวกับศพที่โดนระเบิดปรมาณูถล่มใส่ยังไงอย่างนั้น นี่จึงน่าจะเป็นพลังที่โหดที่สุดในเรื่องณเวลานี้แล้ว แบล็กนัวโดนกระชากไส้ แม้ว่าในซีซั่นนี้แบล็กนัวที่หลายๆคนคาดหวังว่าจะให้เป็นวายร้ายตัวจริง จะปรากฏตัวออกมาน้อยมากๆ เนื่องจากความลับในอดีตของทีม Payback มันเริ่มจะกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งแล้ว แต่การกลับมาของแบล็กนัวก็ดันสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ชมไปแทนซะอย่างนั้น เนื่องจากเขาดันไปปกปิดความลับบางอย่างเอาไว้กับโฮมแลนเดอร์จนโฮมแลนเดอร์ที่คอยเชื่อใจเขามาตลอดตัดสินใจที่จะฆ่าแบล็กนัวโดยการควักไส้ของเขาออกมาแบบสดๆจนซุปพลังนินจาคนนี้ต้องลงไปนอนตายที่พื้น ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็ได้แต่หวังว่าการตายครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า หรือไม่ก็อาจจะมีทางทำให้ตัวละครนี้กลับมาได้อีกครั้ง เพราะเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีสันที่ไม่ควรจะขาดไปจากเรื่องราวจริงๆ ซูเปอร์โซนิกถูกโฮมแลนเดอร์ชำแหละถ้าไม่มีฉากการตายสยองที่เกี่ยวข้องกับโฮมแลนเดอร์มันก็คงจะผิดธรรมเนียมของการรวมฉากสยองขวัญมากๆแน่ๆ เพราะในคราวนี้โฮมแลนเดอร์ที่ตัดสินใจใช้แผนการเรียกเรตติ้งของตัวเองด้วยการเข้าไปโกหกผู้คนว่าเขาเป็นแฟนกับสตาร์ไลท์ก็ได้จัดการฆ่าปิดปากคนที่กำลังจะเข้ามาช่วยเธออย่างซูเปอร์โซนิกมันซะเลย เนื่องจากซูเปอร์โซนิกคือซุปชื่อดังที่เคยคบกับสตาร์ไลท์มาก่อนและตัดสินใจที่จะช่วยเธอในแผนการโค่นล้มโฮมแลนเดอร์แต่เคราะห์ร้ายของซุปคนนี้ก็มาถึงเร็วมากๆอย่างไม่น่าเชื่อเพราะเขาถูกโฮมแลนเดอร์ฆ่าด้วยวิธีปริศนาจนใบหน้าอันหล่อเหลาถูกทำลายจนเละไม่เหลือเค้าเดิมแถมแขนขาของเขาก็ยังถูกตัดออกมาเป็นชิ้นๆอีกด้วยเรียกได้ว่าฉากดังกล่าวนี้มันสะท้อนความโรคจิตของโฮมแลนเดอร์ออกมาได้แบบดีเยี่ยมจริงๆเพราะใครจะไปคิดว่าเขาจะเลือกฆ่าเป้าหมายที่เป็นซุปด้วยกันเองแบบโหดขนาดนี้ ชายเคราะห์ร้ายถูกโฮมแลนเดอร์ยิงเลเซอร์ใส่ หลังจากชิงตัวลูกชายอย่างไรอันมาจากบูชเชอร์ได้สำเร็จแล้วโฮมแลนเดอร์ก็ได้ตัดสินใจพาลูกชายบินเข้าไปหากลุ่มชุมนุมที่กำลังสนับสนุนเขาแบบเต็มที่ในตัวเมืองเพื่อเป็นการเปิดตัวไรอันและทำให้ไรอันนั้นซึมซับความเป็นที่นิยมตามรอยตัวของโฮมแลนเดอร์เข้าไปในใจแบบช้าๆแต่จู่ๆชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อของสตาร์ไลท์ก็ได้เข้ามาต่อต้านการกระทำของโฮมแลนเดอร์ทั้งด่าทอในความเผด็จการแถมยังโยนกระป๋องน้ำไปโดนใส่ไรอันอีกด้วยโฮมแลนเดอร์ที่ของขึ้นสุดๆกับสิ่งที่ลูกชายโดนจึงตัดสินใจยิงเลเซอร์ใส่ชายคนนั้นจนตายคาที่ต่อหน้าฝูงชนทว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือผู้คนในบริเวณดังกล่าวกลับชอบใจในการกระทำแบบนี้มากๆราวกับว่าพวกเขากำลังสนับสนุนความรุนแรงที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปซึ่งเราก็ได้แต่ภาวนาว่าในชีวิตจริงมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ปรากฏออกมาในสังคมที่เราอยู่เพราะมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่วิปริตติดอันดับของเรื่องมากๆ Maelstrom ถูกโล่ของโซลเจอร์บอยกระแทกหน้า หลังจากที่โซลเจอร์บอยเข้ามาร่วมมือกับฮิวอี้และบูเชอร์แล้ว พวกเขาก็ได้ตัดสินใจออกตามล่าอดีตทีมเพย์แบ็กต่อทันทีแบบไม่หยุด ก่อนจะเดินทางไปไล่ล่าไมล์สตอร์ม ซุปที่มีพลังเป็นการสะกดจิตได้เพียงแค่สบตาสำหรับให้เหยื่อหลุดเข้าไปในความทรงจำอันเลวร้ายของตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ฮิวอี้และบูเชอร์สามารถเอาชนะและแก้เกมของไมล์สตอร์มได้สำเร็จแล้วโซลเจอร์บอยก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาจัดการเหยื่อคนนี้ทันที ซึ่งไมล์สตอร์มที่ถูกเอาผ้าปิดหน้าเอาไว้จนไม่สามารถใช้พลังได้ก็ได้ถูกโซลเจอร์บอยใช้วิธีการฆ่าแบบดิบๆ อย่างการเอาโล่ทุบลงไปที่หน้าของไมล์สตอร์มแบบต่อเนื่อง จนหน้าของเขาบุ๋มลงไปเป็นรูโหว่ซึ่งแม้ว่าการที่ศพจะโดนเอาผ้าบังไว้อีกชั้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉากนี้ดูสยองน้อยลงไปเลยแม้แต่นิด กลับกันด้วยเสียงประกอบและแอคชั่นต่างๆ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมเข้าไปอีก โทนี่ถูกวิกตอเรียระเบิดตัว หลังจากที่เราได้รู้กันแล้วว่าวิกตอเรียนิวแมนคือคนที่สามารถใช้พลังระเบิดหัวของเหยื่อได้ และเธอก็คือคนที่ฆ่าคนจำนวนมากในซีซั่นที่สอง ในที่สุดฮิวอี้ที่เริ่มเอะใจ ก็ได้ตัดสินใจแอบสะกดรอยตามเธอไป จนได้พบว่าวิกตอเรียนั้นกำลังถูกชายปริศนาที่น่าจะรู้จักกับเธอในอดีตอย่างโทนี่ คอยแอบตามอยู่ตลอดและพยายามขอความช่วยเหลือจากเธอ กระทั่งในที่สุดทั้งสองก็ได้ตัดสินใจเข้าไปสู้กันจนได้ วิกตอเรียจึงใช้พลังระเบิดของเธอ จัดการโทนี่ด้วยการบอมมือของโทนี่จนขาดไปก่อนแล้วค่อยๆบอมหน้าของเขาไปครึ่งซีจนเราได้เห็นหน้าของโทนี่พงาพงาไปมาอย่างน่าอนาถและในท้ายที่สุดเธอก็ได้ใช้พลังอีกเฮือกระเบิดร่างของโทนี่จนเละ โดยเราก็จะได้รู้ในที่สุดว่าพลังของเธอจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่หากเธอไม่สามารถเพ่งสมาธิดีๆได้ เหยื่อของเธอก็จะไม่ตายทันที ทว่ามือหรือบางส่วนของร่างกายก็อาจจะกระจุยไปก่อน แต่ถึงยังไงนี่ก็ยังถือว่าเป็นพลังที่น่ากลัวติดอันดับของเรื่องอยู่ดี กันพาวเดอร์ถูกบูเชอร์เฉือนหัวขาดไปครึ่งซี ในช่วงที่บูเชอร์ได้พลังจากเทมวีมาใหม่ๆ เขาจะตัดสินใจเดินทางไปตามล่าทีมเพย์แบ็กของโซเจอร์บอยทีละคน ก่อนจะได้พบกับกันพาวเดอร์เป็นคนแรก ทั้งสองจึงประทะคารมกันอย่างหนัก และลงเอยด้วยการสู้กันในท้ายที่สุด เนื่องจากบูเชอร์มั่นใจในพลังของตัวเองที่ได้มาจากเทมวีแล้ว เขาจึงสามารถอัดกันพาวเดอร์จนเละได้สำเร็จ แต่การควบคุมพลังที่ยังไม่แม่นยำพอ มันก็ทำให้บูเชอร์พลั้งมือปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาจากหน้า จนแสงเข้าไปเฉือนกันพาวเดอร์กับรถข้างหลังจนขาดไปครึ่งซีส่งผลให้ฉากนี้เพิ่มความสยองเข้าไปอีกหลายเท่าตัว แถมเรายังเริ่มรู้สึกได้ว่าบูเชอร์นั้นกำลังจะกลายไปเป็นพวกซุปตัวร้ายแบบที่เขาเกลียดไปแล้วโดยไม่รู้ตัวจริงๆ ชายโรคจิตตายเพราะถูกคิมิโกะเอาดิวโดยัดหน้า เรียกได้ว่าติดอันดับแบบสม่ำเสมอจริงๆสำหรับคิมิโกะที่แม้ว่าความน่ารักของเธอจะทำให้แฟนๆชื่นชอบ แต่เมื่อเธอได้ออกโรงทีไรก็เรียกได้ว่าจะต้องมีการตายสยองเกิดขึ้นมาทุกที ซึ่งในคราวนี้เธอก็ได้ปลอมตัวไปเป็นสาวขายบริการ เพื่อที่จะได้ลักลอบเข้าไปในบ้านของชายโรคจิตคนหนึ่งที่ชอบเรียกสาวๆมาบำเรอกามให้ตัวเอง แต่คิมิโกะก็ดันหมดความอดทน เดินไปหยิบดิวโดรุ่นแบล็กนัวเข้ามาจิ้มหน้าของลุงคนนั้นจนทะลุ ก่อนจะเอาดิวโดที่เหลือไปไล่ฆ่าพวกบอดี้การ์ดต่อ เรียกได้ว่าเหยื่อในครั้งนี้นั้นตายสยองไม่พอ แล้วยังต้องมาตายแบบน่าอนาถจากดิวโดอีกต่างหาก บลูฮอคถูกลากไปบนถนน บลูฮอคน่าจะเป็นตัวละครที่ผู้ชมหมั่นไส้มากที่สุดในซีซั่นนี้แล้ว เนื่องจากเขาคือซุปนิสัยเสียที่เข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก แถมยังเข้าไปมีปัญหากับเอเทรนอย่างหนัก จนพี่ชายของเอเทรนอย่างนาธาน ต้องรับเคราะห์ด้วยอาการขาพิการไปอย่างน่าสงสาร โดยในช่วงหลังจากเหตุการณ์ Herogasm เอเทรนที่หมดความอดทนแล้ว จึงใช้โอกาสนี้จับบลูฮอควิ่งลากไปบนถนน จนสภาพของซุปคนนี้เละไปทั้งตัวแบบไม่เหลือเค้าโครงเดิม และแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เอเทรนช็อกจนเกือบหัวใจวายตายจริงๆ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมสะใจมากๆ และยอมเอาใจช่วยเอเทรนที่เคยทำเรื่องแย่ๆมาก่อน เพื่อที่เขาจะได้แก้แค้นแทนพี่ชายสำเร็จสักครั้ง เทอร์ไมต์มุดเข้าไประเบิดเจ้าโลก นี่คือฉากที่โหดและโรคจิตที่สุดของซีซั่นสาม แถมยังปรากฏออกมาเป็นฉากแรกๆอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ของซุปอย่างเทอร์ไมต์ที่เคยปรากฏตัวออกมาในซีซั่นแรกแบบแวบๆ และผู้ชมก็คงจะจดจำกันได้ดี ว่าซุปที่มีพลังย่อส่วนร่างกายคนนี้ มักจะใช้พลังของตัวเองในเชิง สิบแปด บวกซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพอมาในคราวนี้เทอร์ไมต์ก็ได้ตัดสินใจใช้พลังดังกล่าว ในการเล่นสนุกกับคู่รักเกย์ของเขาหลังจากที่ทั้งคู่สูบโคเคนเข้าไปแบบเต็มสูบ โดยเทอร์ไมต์จะย่อส่วนและกระโดดเข้าไปในอวัยวะเพศของแฟนหนุ่ม และเข้าไปสัมผัสกับพื้นที่ในท่อปัสสาวะไปมาเรื่อยๆ เพื่อที่แฟนหนุ่มของเขานั้นจะได้รู้สึกเกิดอารมณ์จากการถูกสัมผัส แต่จู่ๆเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อเทอร์ไมต์ดันพลาดท่าจามออกมาอย่างแรงจนร่างกายของเขาคืนสภาพกลับมาใหญ่เหมือนเดิม ส่งผลให้ร่างแฟนหนุ่มของเขาขาดครึ่งออกมาเป็นสองท่อนทันที ส่วนตัวเทอร์ไมต์เองนั้นก็ได้แต่มองศพตรงหน้าแบบงงๆ เพราะเขาคงไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ แต่ถึงยังไงฉากนี้ก็ถือว่าเสื่อมมากๆอยู่ดีในซีซั่นที่สามนี้ แถมในภาพเบื้องหลังทีมงานก็ยังเผยออกมาอีกว่าพวกเขาก็ถึงขนาดลงทุนสร้างรูอวัยวะเพศขนาดยักษ์ขึ้นมาจริงๆอีกด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับฉากการตายสุดสยองจากซีรีส์ The Boys ทั้ง สาม ซีซั่นที่แต่ละฉากก็ถือว่าโหดไม่แพ้กับภาพยนตร์สยองขวัญเลย แถมการนำเสนอที่โจ่งแจ้ง จนคาดเดาไม่ได้ ก็ยังกลายมาเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ไปแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ มีฉากการตายสุดสยองจากซีรีส์ The Boys ฉากไหนใน สาม ซีซั่นนี้ที่ชื่นชอบ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ